สวัสดีค่ะ ชื่อจีนะคะ เป็นเจ้าของแบรนด์เสื้อผ้าชื่อโคสุดเฮาค่ะ KROSUT.house ที่แปลว่าบ้านนะคะ
ไอเดียของการทำชุดของคุณจีคืออะไรคะ
จีชอบดูหนังวินเทจค่ะ ก็จะเป็นยุควิกตอเรียกับยุค 1960 ผสมกัน แล้วก็ให้สไตล์มันเข้ากับโลลิต้าแล้วก็โกธิก ปรับให้มันทันสมัย ก็จะเป็นสไตล์หวานแต่ว่าแอบเท่ เซ็กซี่ แต่ว่าก็ยังคงดูแพงอยู่ค่ะ จีกำลังหาผ้าที่ใส่ง่ายยับยากใส่สบายเหมาะกับอากาศโซนเอเชียบ้านเรานะคะ ถูกใจอยู่ 2 ตัวนะคะ ก็ Cotton Twill แล้วก็ Power Page ค่ะ จีชอบ Power Page ที่ลายผ้าดูเรียบง่าย แต่ก็ยังมีความน่ารัก แล้วก็สีชมพูดูขี้เล่นมากๆเลยค่ะ
ทำไมคุณจีถึงเลือกที่จะมา Bulliontex คะ
จีอุดหนุนมานานแล้วก่อนหน้านั้นนะซื้อออนไลน์ที่เขาก็แนะนำดีมากแล้วผ้าก็ตรงปกสตูดิโอผ้าน่ารักมากไว้มาหา inspiration ใหม่ๆที่นี่ค่ะ
ทำไมคุณจีถึงเลือกที่จะมาร่วมงานกับ Bulliontex คะ
ก็อุดหนุนมาประมาณปี 2 ปีได้แล้ว พอเห็นประกาศหาอินฟลูเอนเซอร์มาร่วมงานด้วยจีว่ามันเป็นโอกาสดีมากๆที่จะมาร่วมกับแบรนด์ผ้าขนาดใหญ่เงี้ยค่ะ ก็ถือว่าเป็นการเปิดโอกาสให้แบรนด์จีแล้วก็ Bulliontex ได้มาร่วมงานกัน แล้วก็เหมือนเปิดกลุ่มตลาดลูกค้าทั้งสองฝั่งด้วยค่ะ
คุณจีอยากฝากอะไรกับผู้ที่กำลังจะเริ่มทำแบรนด์ไหมคะ
อาจจะไปศึกษาก่อนนะคะ เพื่อสื่อสารกับช่างให้ได้ง่ายขึ้น เรียนรู้จากใน YouTube อะค่ะว่าการตัดเย็บมีแบบไหนบ้าง เรียนรู้ว่าผ้าแต่ละชนิดเป็นแบบไหนแล้วผ้าแต่ละชุดที่เราจะทำอะค่ะมันจำนวนกี่หลาอะไรประมาณนี้ค่ะ เพื่อจะให้แบบว่าสื่อสารกับช่างได้ง่ายมากขึ้น แนะนำว่าให้มองกลุ่มลูกค้าให้ชัดๆนะคะว่าคนที่ใส่เสื้อผ้าแบรนด์เราเนี่ยเป็นสไตล์แบบไหน ใส่แล้วดูเป็นยังไง อาชีพไหนก็คือคัดกลุ่มลูกค้าให้ดี เพื่อจะทำแบรนด์ให้ง่ายขึ้นค่ะ ติดตามแบรนด์จีนะคะ ได้ทาง TikTok IG แล้วก็ Lemon 8 นะคะ ชื่อเดียวกันหมดเลยนะคะ ชื่อ kosut.house นะคะ เหมือนที่สะกดไปตอนต้น ก็แบรนด์จีนะคะ เหมาะกับสาวหุ่นนาฬิกาทราย หรือเป็นคนที่มีหน้าอกแล้วก็สะโพกที่ชัดนะคะ แต่อาจจะยังไม่มั่นใจในตัวเอง ก็มาที่แบรนด์จีได้นะคะ โดยแบรนด์จีจะไม่ปิดบังทุกสัดส่วนของร่างกายนะคะ เป็นชุดที่หวานแต่แอบเท่เซ็กซี่แล้วก็ยังคงดูแพงค่ะ ฝากแบรนด์ของจีด้วยนะคะ